พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ทางด้านประเทศไทยตอนบน มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงที่ได้พัดมาจากประเทศจีน ขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางของประเทศไทยแล้ว ทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไปด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ในช่วงระยะนี้จะมีคลื่นลมแรง โดยบริเวณชายฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น จึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2564 เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ